นายในหัวใจเรามีเพียงอย่างเดียวคือสัจจะ แล้วก็เป็นเรื่องของธรรมะ รู้สึกว่าชีวิตคู่อาจจะไม่จำเป็น เราไม่ไม่ปรารถนาที่จะมีคู่ครองแล้ว เราจะเปลี่ยนจากคนที่จะเข้ามาเป็นเป็นแฟนเป็นคู่รัก ให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน สิ่งใดที่วางเป็นสัจจะลงไปแล้วก็คือต้องทำตามนั้น ไม่ปรารถนาที่จะมีคู่แล้วก็คิดว่าคงจะไม่มีเพราะว่าเราวางเป็นสัจจะไปแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเราก็คือตั้งใจจริงแล้วตั้งใจที่จะเอ่ออยู่คนเดียวดูแลตัวเองไปแบบนี้ แล้วเราก็อยู่ได้เป็นอย่างดีมาสิบกว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่วางเป็นสัจจะลงไปแล้วก็คือต้องทำตามนั้น ถ้าไม่แน่ใจอย่าวางตั้งแต่แรกค่ะแต่ถ้าวางไปแล้วต้องมั่นใจว่าสามารถทำได้ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ทำได้พี่โอเค ตัดสินใจ ไม่นานมากค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเออเหมือนกับชีวิตเราก็เดินทางเข้าไปสู่จุดจุดหมายสุดท้ายของชีวิตเข้าเรื่อยๆ สิ่งใดก็ตามเราได้ผ่านมาพอสมควรแล้ว ต่อไปนี้เราจะแสวงหาสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับเราให้มากที่สุด โอเค อย่างบางเรื่องเนี่ยมันสามารถที่จะตัดทิ้งไปได้ ตัดภาระตรงนั้นทิ้งไปได้ เราจะเปลี่ยนจากคนที่จะเข้ามาเป็นเป็นแฟนเป็นคู่รัก ให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน พี่ว่า มันสงบสุขกว่าสำหรับพี่นะพี่โอเคค่ะ คนเข้ามาจีบไม่ไม่มีสี่ห้าปีมานี้ไม่มีแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะได้ทราบว่าเออเราเราไม่ไม่ปรารถนาที่จะมีคู่ครองแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะเป็นคนใหม่ๆ ก็คือตอนนี้ด้วยวัยเราน่ะเราก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วที่จะเออเหมือนกับทุกคนเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วโดยปริยายอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครเข้ามาจีบแล้ว แล้วเพื่อนๆที่เข้ามาส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนจริงๆ เพื่อนร่วมงานจริงๆ ใช่ค่ะไม่ไม่พึ่งใครในที่นี้หมายถึงว่าในแง่ของความรู้สึก ในแง่ของการที่จะเห็นเขาเป็นที่พึ่งทางด้านอารมณ์หรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่ แต่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนั้นคือตัดทิ้งไปได้เลย แล้วเราก็นายในหัวใจเรามีเพียงอย่างเดียวคือสัจจะ แล้วก็เป็นเรื่องของธรรมะ ทุกวันทุกวันก็คือพี่มีเรื่องให้ทำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูนิสัยตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันทำทำจนกระทั่งว่าเราเบาสบายที่สุดนะคะก็เป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดชีวิต แต่ว่าเพื่อนๆที่จะเข้ามาผู้ชายหนุ่มๆที่จะเข้ามาเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ อาจจะด้วยวัยที่แบบว่านี่จะเลขห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไป ยุคนี้เหรอคะก็อาจจะมีที่คนยุคใหม่อาจจะรู้สึกว่าชีวิตคู่อาจจะไม่จำเป็น เพราะว่าสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ ที่เหลือก็อาจจะเป็นเพื่อนคุยกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนั้นไปมากกว่า เพราะถ้าหากว่ามีคู่แล้วเป็นการเพิ่มปัญหาให้ตัวเอง ผู้หญิงหลายๆคนหรือแม้กระทั่งผู้ชายเองก็อาจจะไม่ปรารถนาที่จะมีก็ได้ และยิ่งทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองกันทุกคน เพราะว่าด้วยวิถีชีวิตที่มันเป็นไปอย่างยุคปัจจุบันนี้เราต้องพึ่งพาตัวเองเยอะขึ้น ทุกคนจะอาจรู้สึกว่าทำไมเราต้องทนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ความจริงแล้วชีวิตคู่ก็ไม่ได้เลวร้าย ถ้าสมมติเราเจอคนที่สามารถคุยกับเรารู้เรื่องแล้ว ปรับตัวปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไป อยู่กันเหมือนเพื่อนจะดีที่สุดค่ะก็ก็คิดไว้บ้างค่ะว่าถ้าสมมติว่าโอเคเราเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ก็มีการดูลู่ทางที่ต่างจังหวัดไว้เพราะชีวิตเราตอนนี้ก็คืออยู่ต่างจังหวัดเยอะก็อาจจะดูที่ที่มันเป็น ที่ที่ไม่กี่แปลงที่สามารถเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ มีบ้าน มีสวน มีอะไรอย่างนั้นได้ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของในอนาคตพี่กำลังมองหาอยู่ แต่ก็ยังไม่เจอที่ที่ถูกใจ เพราะว่าบางที่เขาขายเยอะมากเป็นสิบไร่ มันไม่มีความจำเป็นสำหรับเราขนาดนั้นนะคะ บางที่ก็อาจจะเล็กเกินไป ก็ยังหาอยู่ แต่คิดว่าปลายทางก็คือทุกวันนี้ที่เราทำงานเราก็จะมีการแบ่งเงินเก็บไว้ให้เป็นสัดส่วนอยู่แล้วว่าเราถ้าสมมติตกงานหรืออะไรก็เราก็จะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก เพราะว่าช่วงที่เราสามารถทำงานได้หาเงินได้อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเก็บไว้ด้วยค่ะ ไม่มีใครไม่มีใครรู้ว่าอนาคตชีวิตเราจะเจออะไรยังไงบ้าง ไม่ประมาทไว้ดีที่สุดค่ะ ก็ยังอยากยังอยากพบท่านอยู่นะคะ คุณพ่อถ้ามีโอกาส แต่ว่าถ้ามันจะไม่มีโอกาสจริงๆ แล้วก็ได้พยายามแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่าชะตาชีวิตกำหนดมาให้เราอาจจะไม่ได้พบท่าน แต่พี่ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณพ่อก็อยู่กับเรานี่แหละนะคะ กายสังขารนี้คุณพ่อคุณแม่ให้มายังไงซักก็เป็นของท่าน เราก็มีหน้าที่ที่จะดูแลกายสังขารนี้ที่ท่านให้มาอย่างดีที่สุด เต็มความสามารถที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในฐานะลูกที่ดีของท่านค่ะ ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะเก็บหมดเลย แล้วก็จะเหมือนกับไม่ไม่ให้ ไม่ให้ดูไม่ไม่ให้ไปรื้อฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วตอนเป็นเด็กอาจจะมีบ้างด้วยความด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะเราก็อาจจะอยากเจอคุณพ่อที่แท้จริงว่าท่านเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบไหน แต่พอโตมาเราก็เริ่มเข้าใจชีวิตว่าเออมันไม่มันไม่ใช่ทุกอย่างหรอกที่เราจะสามารถ สั่งได้หรือว่าอยากให้เป็นงี้มันต้องเป็นไม่ใช่ทุกอย่างมันมีแนวทางมีวิถีของมัน มันเป็นชะตาของมันที่มันจะต้องเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่บอกก็คือเราไม่ไปดิ้นรนหรือว่าทวินหาอะไรจนจนเกินเกินความสามารถเกินเกินปกติสุขไป แต่เราระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสเจอโอ้โหเราจะขอบคุณมากๆดีใจมากๆแต่ถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ คือตอนนี้พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของ เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติที่คนจะมีความคิดเห็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาคนอื่น แต่มันก็ไม่ควรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ให้เขารู้สึกเสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคือถ้าสำหรับสำหรับพี่พี่ก็มองว่าโอเคถ้าในเรื่องทางโลกเราขอบคุณเขาที่เขามาชี้ขุมทรัพย์ให้เราว่าเราต้องลดความอ้วนแล้วนะเพราะเราดูไม่ดี แต่ถ้าในทางธรรมเราอาจจะเคยไปทำคนอื่นไว้ ขอบคุณที่แค่ให้เขาทำให้เราได้มีโอกาสชดใช้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ทั้งสองอย่างอันนั้นเป็นเรื่องของเขาละ คือเขาเลือกที่จะทำของเขาเอง สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ignore คือไม่สนใจเฉยเมยเฉยไปเลย คือถือว่าถ้าเขาไม่ปรารถนาดีไม่ได้ทำด้วยความเมตตา ก็ไม่มีคุณค่าที่เราจะรับกลับมาคิดเครียดในใจ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะบางทีเขาก็อาจจะพูดไปด้วยความคะนองปากหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราทำเป็นพฤติกรรมบ่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัย นิสัยอะไรที่ทำบ่อยๆมันจะกลายเป็นชะตากรรมของเรา อย่าทำตัวเป็นไก่ที่เดินเข้าวงเหล้าตลอด วันหนึ่งเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนที่เขานั่งกินเหล้าอยู่เขาจะไม่ต้มน้ำร้อนถอนขนเราระวังด้วยค่ะ